Happy ดีค่ะเหมือนเดิมค่ะ
เออ
ใช่ ก็เพิ่งเพิ่งจะครบรอบ
คือเราไม่
ห้า ปีไป
โอ้ย
เมื่อแบบเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยห้าปีแล้วพี่นานมาก
เร็วมากเลยนะ
ใช่เร็วมากใช่ค่ะ
ดูดูเหมือนความรักครั้งนี้มันดูแบบราบเรียบราบรื่น
ก็
ไม่ไม่ค่อยหวือหวาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หวือหวาใช้คำว่า stable ค่ะใช่แบบเรื่อยๆ
เออ
ไม่ได้แบบ flashy อะไรค่ะ
ห้าห้าห้าปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
เรียกว่า
ก็ก็ปรับตัวกันค่อนข้างเยอะมีปัญหาระหว่างทางเหมือนคู่ทุกคนแหละค่ะ แต่ว่าเหมือนกับมันก็ พยายามเรียนรู้กันเข้าใจกันไปเรื่อยๆ จนมันก็ถึงจุดที่แบบเออมันก็ stable ดีไม่มีเรื่องอะไรทะเลาะเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ลงตัวหรือยังสำหรับ
ก็
ชีวิตคู่ของเรา
ก็ยังต้องปัด
ใช่ค่ะก็โอเคนะคะ โอเคราบรื่นดีถือว่าไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีเรื่องอะไรใด
อ่า
ๆ เท่าไหร่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าถามถึงเซอร์ไพรส์ครบรอบหน่อยมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษไหม
ค่ะ หืมคือตอนแรกก็คือนัดกันว่าจะไปกินข้าวจองร้านนู่นนี่แต่ถึงปุ๊บช่วงนั้นนอนไม่ค่อยหลับ
อ่า
นอนน้อยตื่นเช้าโทรพอตื่นปุ๊บโทรไปเลย
อ่า
ยกเลิกเถอะไม่ไหวดึก
อ่ะ
<laughs> สุดท้ายก็คือไม่ได้ไปไหน
อ๋อ
แต่คือเขาก็ไม่ได้มาซีเรียสเรื่อง
ใช่
moment อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เลย ไม่เลยค่ะ ก็คือต่างฝ่ายก็คือขี้เกียจไป
อืม
คือความที่เขาแบบเป็น
ด้วยความที่เราโตขึ้นด้วยหรือเปล่ามันก็เลยดูแบบทุกอย่าง
เหมือน จริงๆก็อยากไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เรียนหนังสือด้วย แล้วก็เหมือนถ่ายละครด้วย แล้วก็เหมือนตื่นเช้านอนดึกเงี้ยค่ะ พอแบบนอนน้อยปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยเอาเวลานี้เราขออยู่บ้านนอนแล้วกันนะ อย่างนี้มากกว่า
ย้อนหลังก็ไม่มีหรอ
ยังก็ไม่ได้เท่าไหร่เลย
มันมันจะมีไหม
ก็ไปกินข้าวกันเองปกติไม่ได้แบบมีเซอร์ไพรส์ไม่ได้มีอะไรค่ะ
ไม่มีพิเศษอะไรเลย
อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้แบบสนใจเรื่องของวันสำคัญอะไรขนาดนั้น
จริง ๆ ตั้งแต่ที่เคยพูดไปตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่อยู่แล้วค่ะ ใช่มีก็ได้มีก็ได้วาเลนไทน์ไปก็ไปดอกไม้ไม่ต้องมีไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วฝ่ายชายเขาไม่ได้แบบมีสติกอะไรอย่างนี้บ้างเลยเหรอ
เหมือนแรก ๆ ก็จะซื้อดอกไม้ให้ใช่ไหมคะหลังๆก็บอกว่าซื้อมามันก็เหี่ยว มันก็ตายแพงเปลืองเงินเก็บไปเถอะ
อ่า
ใช่ตอนหลังก็เลยไม่ได้เลย
เป็นเป็นแนวประหยัดนะฮะ
ตอนหลังก็เลยมาเป็นหนึ่งดอกหนึ่งดอกอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคพอแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออ
ใช่
จริงๆ moment เพิ่งมาเป็นปีนี้หรือว่าเป็นมาตั้งแต่แบบก่อนหน้านี้
เพราะแบบ
เออ
แล้ว
คือเหมือนปีแรกๆเขาก็ซื้อให้นะคะเหมือนกับเขารู้สึกว่าวาเลนไทน์ต้องซื้อดอกไม้ให้ผู้หญิงแต่ว่าพอเราแบบซื้อมาแล้วเราก็แบบซื้อมาทำไมอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
เราก็แบบไม่ได้อยากได้เลยขนาดนั้นเขาก็เลยเลิกซื้อไป
เอาจริงๆปันคนนี้ทำอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาคือเขาเป็นคนที่แบบโอเคกับเราที่สุด
เออมันไม่ได้เกี่ยวสำหรับปันปันไม่ได้คิดว่ามันเกี่ยวกับว่าโอเคไม่โอเค แต่ว่าอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ
อืม
แล้วเราเห็นเพื่อนเราปวดหัวเรื่องความรักมาค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีนะที่เราไม่ค่อยปวดหัวเรื่องอะไรแบบอย่างนั้นเท่าไหร่
อ่ะ
คือมันอาจจะเป็นความรักที่นิ่งแล้วก็ stable ของเรา ซึ่งเราก็ happy ของเราแบบนี้ เราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันหวือหวาอยู่ในแสงไฟอะไรมากอยู่แล้ว
ด้วยด้วยความที่เขาอายุโตกว่าเราด้วยใช่ไหม
เกี่ยวด้วยค่ะแล้วเขาเขาเป็นคนไม่ชอบแสงไฟหมายถึงว่าไอจีไม่เล่นรูปไม่ลงรูปไม่ถ่าย คือเป็นคนไม่ชอบสื่ออะไรเลย ก็คือเก็บเม็ดมิดมิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ว่าไปไหนมาไหนไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรนะก็ไปปกติเลย
คือโลก คือโลกออนไลน์นี่เขาไม่ค่อยได้เข้ามาแตะเลยใช่ไหม
เขาดูอย่างเดียวแต่เขาไม่ลงค่ะ
อ๋อ
เขาดูเร็วมากถ่ายทั้งวันใช่ค่ะเขาหนูลงรูปแล้วอู้เห็นเร็วมากเลย
เออ
แต่ไม่ตัวเองไม่ลง
เขามี feedback มาไหมเวลาเราลงรูปอะไรอย่างเงี้ยว่าบางทีเราเราลงหลายคอลเลกชันของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีนิดหน่อย นิดหน่อยค่ะ แต่ก็เราก็ชอบ เราก็แล้วเราก็ไม่ตอบแล้วก็อ่ะฮะ
มี มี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 เรียวสั่นไหมว่าเออรูปนี้ไม่ได้นะ
มีนิดหน่อยนิดหน่อยมาทักก็แบบรูปโปมากคำเดียวหนูก็จะแบบอ่ะฮะ
อ่า อ่ะ
แล้วเราฟังไหม
ไม่ฟังค่ะ
อ่า
ไม่ฟัง ทำอะไรเราไม่ได้
อ่า
เพราะเพราะอีกอันหนึ่งพอเราผ่านเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าเลขอาถรรพ์นะเนาะสามห้าเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกโอเคขึ้นมาสบายใจขึ้นมาที่มัน
ค่ะ
ข้ามมาถึงห้าปีแล้ว
เจ็ดปีอาถรรพ์กว่าฮะ
อ่า
เอาจริงๆอาถรรพ์ไปช่วงหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
แบบไปมันก็จะมีช่วงที่แบบเหมือนแบบอาถรรพ์นิดนึงเหมือนแบบ
เออ
สั่นคลอแบบเอายังไงดีจะไปต่อจะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อาผ่านมาได้
เออ
แต่เราเราเงียบๆไงเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยลงสื่อคนไม่ค่อยรู้
เออ
<laughs> ใช่
ถือว่าสบายใจเนาะความรักราบรื่น
ถือว่าถือว่าโอเคค่ะโชคดีโชคดีใช่
โอเค โอเค
ถามเรื่องงานหนูมั้งสิคะ
เอาเดี๋ยวปันถาม
อ่าเริ่มเออ
เออเป็นไงบ้าง
ปันปันปัน
แต่ก็ดีนะ
ตอนนี้
ปันถามเรื่องเรื่องเรียนหน่อยได้ไหมคะว่าเรียนอะไรอยู่
ค่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ ตอนนี้หนูเรียนปริญญาโทอยู่ค่ะ ใช่เรียนของมหาลัยธุรกิจบัณฑิตเรียนเอ่อ Integrative Medicine
ค่ะ
Anti-Aging ค่ะ
หนักมากไหมตอนนี้แบบ
หนักอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเรียนอ่าเรียนเสาร์อาทิตย์ ใช่ เรียนเสาร์อาทิตย์แบบเต็มวันสองปีอะค่ะ
เออ
นี่เรียนมาได้ครึ่งเทอมแล้ว
ครึ่งเทอม
ก็ ครึ่งเทอม
หนักหนักไหมหนักไหม
เออ
หนักหนักอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมันทุกเสาร์อาทิตย์เลย แล้วมันก็ก็ consume เวลาชีวิตเราไปค่อนข้างเยอะ เพราะเราก็แบบเหมือนไปเรียนด้วย แล้วก็อ่านหนังสือตั้งใจสอบตั้งใจเรียนด้วย มันก็เลยเหมือนชีวิตหายไปครึ่งหนึ่ง
แบบนี้จัดสรร
ก็เลยเริ่มล่นไป
เวลายังไงเพราะว่าทำงานเราก็หนักด้วยไง
ใช่ก็เลยจัดสรรค่อนข้างยากก็เลย anniversary ก็เลยไม่ได้ไปไหนค่ะ เพราะว่ามันตื่นเช้านอนดึก
อืม
ตื่นเช้านอนดึกเราก็เลยแบบเหมือนมันกับชีวิตมันต้องสละอะไรบางอย่างออกไป เราเราจะทำงานเรียนหนังสือมีปาร์ตี้มีสังคมนอนเราเราต้องเลือกสักอย่างหนึ่งตอนนี้เราก็สละกันเอาไปดินเนอร์
เออ
สังคมเราตัดเอาไปก่อนช่วงนี้
แต่ก็มีวิธีแก้เครียดเนาะ
แต่ว่าเออ มันก็เป็นคนที่สามารถจัดการได้ดีตั้งแต่ตอนเรียน
อ๋อใช่ค่ะถือถือว่าโชคดีแบบเราเป็นคน manage เวลาค่อนข้างเก่ง ใช่ ถ้าอะไรอะไรโอเค งานนี้จะไปเราก็จะตัดตัดสินใจว่าจะไปเรา manage เวลาได้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจเรียน
ถือว่าเราเป็นคนรักเรียนคนหนึ่งไหมคะพี่ปัน
เป็นเด็กรักนักเรียนค่ะคนชอบอ่านหนังสือคนหนึ่ง
อ่ะ ปันปันปันแอบถามเรื่องมาร์ชหน่อยได้ไหมอ่ะ
<laughs> ค่ะ
มาร์ชเปิดตัวมีแฟนแล้วเพราะแบบว่าคู่
อ๋อ
เออ
ของเรามาถูกจิ้นมาโดยตลอดแต่วันนี้คือเขาจริงๆจังๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่จริงๆเขาอะหนูว่าถ่ายละครกับเขาอยู่ หมายถึงว่าเล่นซิทคอมกับเขาอยู่แล้วก็เจอพี่เขาเรื่อยๆอยู่แล้วเขาก็จะเล่าให้ฟังอยู่แล้วคือ
เออ
คือกับพี่ม้าเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นพี่น้องกันหวังดีจริง ๆ คือคุยกันได้ หนูก็เล่าเรื่องหนูให้ฟังเขาก็เล่าเรื่องเขาให้ฟังตั้งแต่ที่เขาคบพี่คนนี้แรกๆเขาก็บอกว่าเออตอนนี้แบบคุยกับคนนี้อยู่เป็นหมอนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้แต่แรกอยู่แล้ว
แต่คือเขาก็มีปรึกษาเราเรื่องความรัก
ก็ไม่ปรึกก็คือคุยกันเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาเออคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเล่าให้ฟังไม่ได้ปรึกษาอะไรค่ะ
แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าแบบว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่
อ๋อไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าจะคุยกันเวลาไปกองอัปเดตชีวิตนู่นนี่ไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่แต่คนบอกว่างานดีมากเลยค่ะแฟนเขา
ดีที่คุณหมอ
น่าน่ารักนะ คุณหมอด้วยก็ถือว่าน่ารักหนูเห็นแล้วหนูก็เออเออดีคนนี้โอเค
เออ
ยินดีกับเขาไหมคะ
คนนี้โอเค ยินดีมากคือแบบหวังดีกับเขาเขา happy หนูก็ happy
ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีส่วนช่วยเลือกใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ไม่ถึงเบอร์นั้นค่ะ
เออ
คุยกันแค่เวลาไปเจอกันที่กองถ่าย อัปเดตสารพัดสุดดิบปกติเลย
อืม
อ่ะ
โอเค
ใช่
อ่ะทิ้งท้ายทิ้งท้ายน้องขอฝากงานหน่อยค่ะ
ใช่